ในซอยเรวดี แปดสิบห้า นนทบุรี จะมีร้านขนมจีนน้ำยาใต้แท้ๆ ราคาถูก มีผักบุฟเฟ่ต์ และเมนูทอดเนี่ยคือเด็ดสุดๆ และร้านนี้ก็คือเปี่ยมสุขขนมจีนน้ำยาใต้ครับ
ไปดิไปด
วันที่ผมไปเนี่ยคนเยอะมากๆ
ิ
เข้ามานั่งในห้องแอร์แบบเต็มทุกที่นั่ง แถมในตอนนี้เขามีเมนูใหม่ให้ได้ลองถึงสามเมนูด้วยกัน อย่างแกงเผ็ดหมูหน่อเหลียงจัดเต็มสามชั้นและลูกเหลียงแบบเปื่อยกำลังดี รสชาติถึงแกงใต้กลมๆสุดๆ ส่วนขนมจีนน้ำยาปูก้อนจัดว่าเด็ดอยากแนะนำซูมดูเนื้อปูนี่สิครับเครื่องแกงเนี่ยสุดจัดจ้านราดกับขนมจีนแบบนี้แล้วร่อยแรงครับ และแกงเขียวหวานเนื้อก็ฟินไม่แพ้กัน ใส่เนื้อวัวหั่นติดมันหอมเครื่องพริกแกงเค็มหวานมันกำลังดีเลยล่ะครับ และที่ทำให้หลายคนติดใจจนวางช้อนไม่ลงต้องยกให้กับน้ำยาสูตรใต้ของร้านนี้เลยครับ ที่เขามีให้เลือกถึงห้าอย่างทั้งน้ำยากะทิสูตรเปี่ยมสุกรสออกหวานละมุนจากปลาน้ำดอกไม้แท้ๆแกงไตปลาก็ถูกต้องเต็มคำด้วยปลาสบะเนื้อแน่นชิ้นโตเผ็ดร้อนถูกใจหอมสมุนไพรแบบนี้มีซีดแน่นอน หรือจะสูตรโบราณอย่างน้ำยาน้ำพริกก็มีหอมกลิ่นน้ำพริกถั่วลิสงคั่วหวานหวานมันๆเด็กๆทานได้ไม่เผ็ดเลยน้ำยาแกงเขียวหวานไก่ก็มาน้ำข้นฉบับเขียวหวานแบบใต้เข้มข้นแบบไม่เคยกินที่ไหนแน่นอนและน้ำยาป่าสูตรใต้โบราณเผ็ดถึงใจมาให้เลือกทานแบบราดขนมจีนกันได้เลยหรือหากใครเลือกไม่ได้ว่าจะทานน้ำยาไหนดีแนะนำมาสั่งเป็นชุดน้ำยาห้าอย่างมาได้เลยคุ้มแน่นอนเสิร์ฟพร้อมชุดผักผักดองและขนมจีนห้าจานแถมชุดนี้สามารถทานได้ สามถึงสี่ คนเลยนะที่เด็ดสุดลับเลยคือการสั่งไข่เค็มชยาดาและไข่เยิ้มมาทานด้วยนี่แหละครับในร้านจะมีสารพัดมุมผักด้วยนะครับแบบตักไม่อั้นและห้ามพลาดกับเมนูทอดอย่างจานนี้ที่สั่งกันทุกโต๊ะกับกุ้งทอดใบเล็บคุดสุดกรอบนั่นเองบอกเลยว่าหอมมันกินเพลินมากๆและไก่ทอดกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันเสิร์ฟพร้อมกับหอมเจียวทอดใหม่ๆจุ่มน้ำจิ้มแล้วอร่อยทุกกัดแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ลองพาครอบครัวและคนที่รักไปทานกันเยอะๆนะครับก็เป็นเพราะว่า